หากคุณมองหาเพนท์เฮาส์ราคาต่ำสิบ ใกล้จตุจักรสะพานควาย ต้องที่นี่เลย หาไม่ได้แล้ว เพนท์เฮาส์ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ตารางเมตร ราคาสุดคุ้ม บนถนนประดิพัทธ์ ขายคอนโดอินโทร พหลโยธินประดิพัทธ์ ทำเลเดินทางสะดวก เชื่อมถนนพหลโยธิน สุทธิสาร วิภาวดี แหล่งทำงาน หาของกิน ช้อปปิ้งตลาดจตุจักร เหมาะอยู่อาศัยมากๆ ขนาดห้อง หนึ่งร้อยสามสิบแปด ตารางเมตร ชั้น สามสิบสี่ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ แยกโซนครัวกับโซนกับห้องนอน มี สาม ระเบียง เหมือนได้คอนโด สาม ห้อง พร้อมห้องรับแขกอีก หนึ่ง ห้อง ระเบียงหันทิศตะวันออกเฉียงเหนือและทิศตะวันตก เฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้า แถมทั้งห้อง ตู้บิวอิน เคาน์เตอร์ครัวบิวอิน แอร์ สี่ เครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่น เตา ที่ดูดควัน ส่วนกลาง ห้องออกกำลังกาย สนามบาส สนามฟุตซอล สระว่ายน้ำ คีย์การ์ด access ปลอดภัยเป็นส่วนตัว สถานที่ใกล้เคียง บิ๊กซีสะพานควาย บี ที เอส สะพานควาย โรงพยาบาลวิมุต ถนนประดิพัทธ์ ถนนพหลโยธิน ถนนสุทธิสารวินิจฉัย ถนนวิภาวดี จตุจักร ทางด่วน สภาพดี ห้องใหญ่มากๆ ลมดีมากๆ วิวไม่บังทุกมุม ราคาต่อตารางเมตรถูกอันดับต้นๆของโครงการและบริเวณใกล้เคียง ใครกำลังมองหาคอนโดขนาดใหญ่ ทำเลดีเยี่ยม ทักแชทมาได้เลยนะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อ คุณจี ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง แปด เก้า เก้า สอง สี่ ไลน์ ไอ ดี ซี เอช เอ เอ็ม พี ห้า สอง แปด ไลน์ ไอ ดี at ที เอช property investor ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย property investor ดอท เน็ต.